ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้ทำในส่วนของรายการ TV Harvest Moon ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฤดูไม้ผลิปีแรก ซึ่งตรงกับวันศุกร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็มาเปิดรายการทีวีก่อนละกัน ช่องที่จะทำวันนี้เป็นช่องปุ่มทางซ้ายนะครับ กับ Mechabot Ultror นะครับ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ แหมมันก็เหมือนกับอะไรนะ อ่า Transformer ใช่ไหม ถ้าถ้าเคยดูเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมกดผิด กดไปทางซ้ายก่อน Mechabot Ultror ในช่วงวันหยุดฤดูร้อน เปิดไฟขณะดูทีวีและระวังอย่าเข้าใกล้หน้าจอมากเกินไป Episode สาม ผลกระทบจากสีขาว The White cloud ได้จับขาของ Yellow ไว้แล้ว นี่มันอะไรกัน Red หยุดลงโดยไม่ตั้งใจ แต่เมื่อเขาเห็น Yellow ดิ้นรน เขาก็รู้ว่าเขาต้องช่วยเธอ วินาทีนั้นเขาวางมือบน The White cloud Whizz Bam เหมือนเสียงระเบิดหรือเปล่า ไม่นะ Red ถูกโยนออกไปที่ริมสระน้ำ เขาก็บอกว่าโปรดติดตามชมตอนต่อไปครับ To be continue แล้วก็ Red ถูกกลืนไปด้วยแสงและโปรดปล่อยพลังที่แท้จริงของเขาออกมา ครั้งหน้านะครับ เมื่อกี้นี้ Mechabot Ultror ในวันหยุดฤดูร้อน แล้วก็ episode สี่ น่าจะบอกชื่อตอนนะครับ Transformation เหมือนกับพวกการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ โอเคก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ในรายการ TV Harvest Moon แล้วกันนะครับ ก็เลือกมาทุกท่านได้ชมทำลงช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรายละเอียดอื่นๆทำลงช่องเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วกันครับท้ายนี้ขอทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้ สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ